ปั๊มน้ำนะครับ Jeep WJ นะครับ เริ่มมีเสียงดัง มาเช็คดูแล้วก็นะครับ ขยับที่พัดลมฟรีปั๊มนะครับ แกนปั๊มน้ำเริ่มโยกได้นะครับ ก็รู้ตัวก่อนก็จัดการก่อนนะครับ จะดังกรอกกรอกนะครับ สังเกตแล้วก็เช็คกันง่ายๆแบบนี้นะครับ คลิปวิดีโอการตรวจเช็คจากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้นะครับเราปลดสายพานเรียบร้อยนะครับ มาโยกกันอีกที ขยับได้ชัดเจนมาก ถ้าขยับมากไปก็จะไปเบียดกับปั๊มน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือปั๊มน้ำ แกนลูกปืนโยกได้แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะหลุดมาตีกับตัวกันพัดลมไฟฟ้านะครับ ก็คือตีกับพัดลมไฟฟ้าได้นะครับ ระหว่างเดินทาง อันนี้ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนปั๊มน้ำ Jeep WJ สี่จุดศูนย์ กันนะครับ จากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดนะครับ มาดูปั๊มน้ำนะครับ ลูกปืนแตก เสียงจะดังไหม เวลาหมุนเร็วๆก็ดังนะครับ จะดังมากนะ จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าของใหม่จะไม่มีเสียง เงียบ หน่วงหน่วงมือนิดนึง แล้วก็เงียบนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนของใหม่กันนะครับ สำหรับปั๊มน้ำ Jeep WJ สี่จุดศูนย์ นะครับ งานซ่อมจากเราบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ